ห่อหมกกุ้งเด้งสูตรนี้ไม่ต้องง้อใบตองนะครับ ถ้าใครไม่มีใบตองลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูครับ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้จะมีกุ้งแห้ง กุ้งขาว พริกแดง ใบมะกรูด ผักชี พริกแกง น้ำตาลมะพร้าว กะทิ แป้งข้าวโพด ไข่ไก่ และในส่วนของตัวใบโหระพานั่นเองครับ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่วิธีขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตีไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงให้เขาเข้ากันครับ เหมือนการตีไข่เจียว ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ พริกแกง หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นให้เราตีทุกอย่างให้เขาเข้ากันได้เลยครับ หลังจากที่เราตีทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ให้เราใส่ในส่วนของตัวกะทิเข้าไปได้เลยครับ กะทิที่ใช้สามารถใช้ในส่วนของตัวกะทิที่เราคั้นเองหรือว่าจะซื้อกะทิสำเร็จรูปก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ตีทุกอย่างให้เขาเข้ากัน ตามด้วยการใส่กุ้งแห้งครับ ใบมะกรูดซอย พริกแดงซอย ตามด้วยใบโหระพา ตีคลุกเคล้าทุกอย่างให้เขาเข้ากัน เมื่อทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากันแล้วให้เราเอาไปนึ่งได้เลยครับ หลังจากนั้นเรามาเตรียมทำน้ำกะทิราดในส่วนของตัวห่อหมกครับ ใช้น้ำกะทิประมาณหนึ่งทัพพี ใส่แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆครับ หลังจากนึ่งผ่านไป สามสิบ นาทีเรามาทำการตรวจเช็คกันนะครับ ใช้ส้อมจิ้มไปที่เนื้อของห่อหมก ถ้ามีน้ำออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แสดงว่ายังไม่สุกนะครับ แสดงว่าเนื้อห่อหมกใกล้จะสุกแล้วนะครับ ให้เราใส่ในส่วนของตัวกุ้งขาวลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นให้ทำการปิดฝานึ่งทิ้งไว้ครับ นึ่งผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ ห่อหมกกุ้งเด้งของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นราดด้วยน้ำกะทิที่เราเคี่ยวเตรียมไว้ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอย พริกแดงซอย ตกแต่งด้วยใบโหระพาและผักชี ปิดท้ายอีกครั้งด้วยการราดน้ำกะทิที่เราเคี่ยวเตรียมไว้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ห่อหมกกุ้งเด้งสูตรไม่ง้อใบตองสำหรับใครที่อยากทานห่อหมกแต่ไม่มีใบตอง ก็สามารถนำวิธีนี้ไปทำห่อหมกได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมลองนำวิธีนี้ไปทดลองทำทานกันดูนะครับสำหรับเคล็ดลับวิธีการทำให้เนื้อกุ้งเด้งให้เพื่อนๆใส่กุ้งเป็นอันดับสุดท้ายนะครับทำการนึ่งต่อประมาณ สิบ นาทีนะครับเนื้อกุ้งของเขาก็จะสุกเด้งกำลังพอดีแต่ถ้าคนที่ชอบเนื้อกุ้งสุกเนื้อกุ้งแข็งมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเวลาในการนึ่งได้เลยครับสำหรับเนื้อกุ้งแห้งด้านในที่ใส่ไปให้ใส่ไปตั้งแต่ขั้นตอนการนึ่งครั้งแรกนะครับเนื้อกุ้งแห้งเขาจะได้ความนุ่มเวลาที่กัดไปจะได้ความละมุนลิ้นกำลังพอดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นเมนูอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ